เอาละครับวันนี้เรา เราได้รับพัสดุนะครับ หนึ่งกล่องนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาส่งอะไรมาครับนะ ขอขอบคุณนะครับก็ขอให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เจริญเจริญนะครับเนาะ ขอบคุณที่ มีน้ำจิตน้ำใจนะครับให้ Saifuddin Channel นะครับ อ่านี่ครับเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยนะครับ โอ้นะครับ อ่าเป็นเครื่องอะไรเอ่ย <laughs> นะครับนะ อ่าเป็นเครื่องโอโซนนะครับเครื่องโอโซนหรือเปล่าครับอ่าไม่เคยใช้นะครับนะไม่เคยใช้งานนี้ก็ อ่าได้ลองใช้แล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ เอาเอาเปิดถุงเปิดถุงนะครับไหนดูกล่องนะครับ อ่านี่ครับนี่ครับนะครับ โอ้ขอบคุณมากนะครับอ่าผู้ใหญ่ใจดีจากอเมริกาส่งมาให้นะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญนะกว่าจะใช้ได้เนี่ย นั่งจ้องอยู่ตั้งนานเลยนะครับนะ โอ้เป็นเป็นเครื่องแรกนะครับเป็นเครื่องแรกของชีวิตเลยของครอบครัวเราเลยนะครับนะขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีครับ นี่ตอนนี้ก็หายงงแล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับ